วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมห้องเช่าค่ะ เนื้อที่ 228 ตารางวา อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ผังที่ดินนะคะ ตามที่ดิมแนบไว้เลย ด้านหน้าติดถนนลาดยาง2เลน อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 3273 เส้นโคกสูงหนองเป็ดนะคะ เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น ภายในที่ดินด้านหน้ามีบ้านขนาดกำลังพอดีเลยนะคะ อยู่1หลัง แล้วก็ด้านในมีห้องเช่าทั้งหมด 10 ห้องค่ะ พร้อมผู้เช่าเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ ภายในที่ดินเป็นโฉนดนส4จคุดแดงค่ะ ตรงนี้เป็นตัวบ้านหลังแรกนะคะ ที่อยู่ในที่ดินเรา อีกด้านหลังก็เป็นห้องเช่ามีทั้งหมด 10 ห้องด้วยกันพร้อมผู้เช่าด้วยค่ะ สาธารณูปโภคน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย การเดินทางสะดวกสบายใกล้โรงงานร้านค้าปั๊มน้ำมันร้านอาหารด้วยค่ะ นี่ค่ะเรามีทุกอย่างให้ผู้เช่าแล้วนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหากิจการห้องเช่าแล้วก็เป็นบ้านที่อยู่อาศัยด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ